เวลาที่เราขัดข้องใจนะแล้วก็มันคิดไม่ยอมเลิก จะทำยังไง พยายามตั้งสตินะแล้วก็ เปลี่ยนเรื่องอื่นหาเรื่องอื่นให้เขาคิด ให้รู้เลยว่าความคิดเนี่ย เขาคิดได้ทีละสิ่งสมมติว่าสิ่งที่เราคิดเดิมมันเป็นเรื่องขัดข้องใจอยู่เนี่ย เรารู้สึกว่าอยากจะหยุดความคิดนั้นลงก่อน เราก็หาความคิดอื่นเนี่ยให้เขาคิด แต่ในขณะที่เราจะคิดอย่างอื่นมันก็มีความพะวงในความที่มันไม่อยากจะวางมันไม่อยากจะเลิกคิดมันก็ยังคิดอยู่ถ้ากำลังเขาสูงเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปฝืนนะ กันดูเขาคิดไปเลยเอาสตินะดูว่าเขาคิด แต่ถ้าเราไม่เอาสติดูเขาคิดนะแล้วเราขาดสติเนี่ยเรา ปล่อยความคิดไปเขานะความคิดเขาก็พาวิ่งลากไปไปไปเรื่อยๆเขาคิดไปเรื่อยเปื่อย คิดไปถึงไหนก็ต้องไปกับเขานะเพราะนั้นก็สติเนี่ยแยกไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดว่าไม่ไหวดูเลยเอาสติดูเลยว่าอ่า คิดอะไรโกรธยังไงขัดข้องยังไงดูไป เดี๋ยวเขาก็หยุด